สวัสดีครับสวัสดีครับ
สสวัสดีค่ะโมนาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ของเราอีกแล้วใช่ไหมครับ อีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
มีของมาใหม่เรื่อยๆเลยช่วงนี้นะครับ มีแต่ของมาลงนะครับ ลูกค้าไม่มาเลยไม่ใช่นะครับ <laughs> ครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็อันนี้นะครับ อันนี้คืออะไรครับคุณมนา
จะเป็น
ถ้าแบบถ้าเอียงแบบนี้นี่คืออะไรครับ
หออะไรนะคะ
หอเอ็นพิซซ่านะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ
<laughs>
นี่คืออะไรครับคุณมนา
อันนี้ต้องถามคุณโซนุค่ะ เพราะคุณโซนุเป็นคนสั่งเนาะ
อ๋อ อันนี้ก็คือกรงนกนะครับ กรงเอาไว้เลี้ยงนกใช่ไหมครับ
เอาไปเลี้ยงเธอ เอาไปเลี้ยงเธอ
อันเล่ไม่ใช่นะครับ
อ่าแหละ
ก็อันนี้ก็จะเป็นชั้นทรงกรงนกเบิร์ดใช่ไหมครับ เอาไว้โชว์ของนะครับ เอาไว้โชว์ของเนาะ ตรง top นี้ก็จะเป็นแบบลายหินสวยๆเนาะ ตัดกับตรงนี้เป็นเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นเหล็กสีพ่นสีทองพ่นสีทองนะครับก็
พ่นสีทอง อ่าเดี๋ยวโมนาจะเป็นคนบอกขนาดให้นะคะ ขนาด
มีขนาดด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ขนาดตัวนี้นะคะ
ครับ
ความกว้างที่เขาแจ้งมานะ มันก็จะประมาณ สี่สิบสอง เซนนะคะ
ครับผม
ความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่เมตรแปดสิบนะคะ
ความสูงเท่ากับโซนุนะครับผมครับ
แหม
ความสูงสูงกว่านิดนึง
นะคะอ่า ตัวนี้สูงเมตรแปดสิบนะคะสามารถโชว์ของได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
แผ่นตัวนี้มันค่อนข้างหนาเลยนะ มันไม่ได้แบบแอ่นง่ายๆเนาะตัวนี้นะคะ
ครับแข็งแรง
ราคาโปรโมชั่นของพวกเราอยู่ที่
อยู่ที่ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแหมนัดกันมาอย่างดีเลยหันไปดูป้ายราคานะครับ
อ่า ตัวนี้นะคะ สวยงามมากเลยสามารถโชว์ไว้ตรงมุมตรงอะไรได้เลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับผม
ลูกค้าสามารถสั่งสินค้ามาได้เลยนะคะ ผ่าน Facebook
อ่าไลน์
หรือว่าไลน์ แอด หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ
โทรเข้ามาหรือเข้ามาสั่งที่ร้านก็ได้เนาะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาสั่งก็ผ่านทางโซเชียลได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้โชว์ที่ไหนก็สวยไม่เชื่อดูนะ เดี๋ยววางดูตรงนี้นะครับ โอ้โห ดูสวยงามไหม สวยไหม สวยมากเลยครับ
จริงๆค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าก็มีการจองแล้วนะครับ ตัวนี้จองกันไปแล้วก็ถ้าใครอยากได้ก็สั่งใหม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถสั่งสินค้าตัวใหม่ให้ได้นะครับผมครับ สนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมติดต่อเรามาได้เลย ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ